เคยเจอเขานานมาแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยที่เขาเรียนอยู่หรือเขาเรียนจบจากศูนย์ม่วงแคเขามีพัฒนาการดีๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
มีกวาดถูพื้นล้างถ้วยล้างจาน รดน้ำตัดต้นไม้6 โมงถึง 4 โมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์8 โมงครึ่งถึง 3 โมง
จุดเด่นของป๊อปว่าเขาเนี่ยตรงต่อเวลาแล้วก็สนใจทำงานคือไม่ว่าเขารับผิดชอบงานตรงจุดไหนจุดนั้นก็จะดีโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปดูแลเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องทำงาน ทำงานอะไรก็ได้วันนี้ไม่ทำวันนี้ไม่เหนื่อยพรุ่งนี้ทำต้องเหนื่อย ไปรอทิ้งวันนี้วันนี้เดี๋ยว งานเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงงานก็ไม่หนักขึ้น เดือนหนึ่งทั้งหมดได้ทั้งหมด 7,030 บาท ใช้ประมาณ4 กันหน้าหลวง7ไร่ตอนแก่
ในส่วนราชการก็ตามในส่วนองค์กรอะไรก็ตามนะคะถ้าสามารถรับเด็กพิการได้เนี่ยไม่ว่าจะเด็กพิการทางไหนก็ตามนะคะอย่างน้อยเนี่ยต้องให้โอกาสเขา
คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันมีบ้างล่ะไอ้ผลกระทบให้คนนู้นรังแกคนนี้พูดไม่ดีคนนู้นด่าคนนี้ว่าก็อยากให้เข้มแข็งเอาไว้สู้ไว้เพราะว่ายังไงเราก็ยังมีเพื่อนยังมีคนคอยให้กำลังใจเราอยู่ส่วนหนึ่ง
หนึ่งนักกีฬาอย่างเงี้ย คนใหม่ๆยังไม่เก่งยิ่งแข่งขันนานๆยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ปัจจุบันสังคมไทยเริ่มเข้าใจในศักยภาพของคนพิการมากขึ้น เปิดโอกาสให้ทำงานร่วมกับคนทั่วไป สำหรับคนพิการทางสติปัญญา สามารถทำงานในลักษณะซ้ำๆกันได้อย่างมีคุณภาพ เป็นที่พึงพอใจของนายจ้างค่ะ